แต่ก็ พวกเราทั้ง สิบเก้า คนก็พยายามฝ่าฟันมาทุกสิ่งทุกอย่าง จนมาถึงวันนี้ครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณท่านรองยุพาและคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสและสั่งสอนพวกเราเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็คณะครูทุกคนนะครับ ความในใจของผมก็ มีไม่มากนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้าผ่านเข้ามาในชีวิต เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ อะไรวะ แล้วก็อยากไม่มีอะไรพูดมากก็คือ อยากจะฝากถึงครูทุกท่านนะครับ ว่าเนี่ยการสอนพวกเราทุกคนเนี่ย เราจะดีไม่ได้เลยถ้าไม่มีครูแล้วก็ สุดท้ายนี้จะขอฝากว่าแบบอย่างที่ดีนะครับ มีค่ามากกว่าคำสอนของครับ
ฉันนางสาวอนันต์นพรัตน์เป็นแม่ของภานุพงศ์ปีนาค ความรู้สึกของแม่คนหนึ่งนะ วันนี้เห็นลูก ได้ลูกทุกๆคนประสบความสำเร็จ ดีใจและก็ภาคภูมิใจที่สุด ขอให้ลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตและเดินหน้าต่อไปลูก อะไรที่ผ่านมาให้เป็นบทเรียน จำว่าว่าเราเคยผ่านอะไรมา ข้างหน้าก็อย่ากลับไป ที่เดิมอีก เดินหน้าต่อไป ขอให้ลูกทุกคนประสบความสำเร็จและโชคดีกับชีวิต ขอบคุณค่ะ
ที่ให้โอกาสกับเด็กๆนะคะลูกๆทุกคนนะคะซึ่งต้องถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะที่บางครั้งเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าเขามองไปทางไหนอาจจะไม่มีใครให้โอกาสเขาแบบนี้ นะซึ่ง เมื่อเขาทำจนประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ ต่อยอดชีวิต ต่อยอดอาชีพ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปได้ ก็ยินดีกับเด็กๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้รักษาโอกาสที่เราได้รับในครั้งนี้ไว้นะคะ ให้ดีที่สุด แล้วก็ทำอนาคตข้างหน้าเราให้ดีที่สุดนะ เพื่อให้ครอบครัวและท้ายที่สุดก็คือตัวเราได้ภาคภูมิใจให้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะจากตัวแทนจากบริษัท เอ็ม พี Engineering นะคะ ก็ถ้าให้พูดถึงเด็กๆในโครงการ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ รุ่นปัจจุบันยังไงก็ก็ขอบคุณที่สร้างเด็กขึ้นมา เพราะว่าอ่าเขาให้ประสบการณ์เราด้วยในการที่เขามีความรู้จากวิทยาลัยมาแลกเปลี่ยนกันกับเราอ่าน้องๆทุกคน พร้อมที่จะเรียนรู้อ่าน้องเขาจะแจ้งว่าไม่รู้ไม่ทราบ แต่เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังเราทุกอย่าง แล้วก็ปฏิบัติตามหน้าที่ได้ดีมากเลยค่ะ
ที่อยากให้เขามาเรียนในโครงการนี้นะคะ อยากให้เขาปรับเปลี่ยนตัวเอง จากที่เป็นคนที่ว่าเกเรไม่เอาไหน ติดเพื่อนติดสิ่งที่ไม่ดี ก็อยากให้เขามาเรียนในโครงการนี้ พอเข้ามาเรียนในโครงการก็ประสบความสำเร็จค่ะ มีทำเป็นคนดีขึ้นค่ะ นี่ก็รู้สึกดีค่ะ ที่จบมามีงานทำมีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระในครอบครัวได้ คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะ ช่วยส่งเสริมให้คนที่ไม่มีโอกาสหลาย ๆ อย่าง ก็สามารถมีโอกาสที่มีงานดี ๆ ได้ค่ะ